สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยครับ วันนี้นะเราอยู่กันในเกมทุ่งอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของทุ่งอีกแล้วนะฮะตัวที่ 3 นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องตามล่าหาเจ้าตัวตุ๊กตาไม้ของมันอีกแหละครับท่านผู้ชมแต่หน้าตามันจะเหมือนลิงเดียววะ มันน่าจะมาอาจจะเป็นลิงก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะ โอ้โหแต่ละดูดิลิง มาแล้ว โอ้โหแล้วดูแต่ละตัวมีคำพูดแปลกๆไม่ซ้ำกันเลยอะ อะไรวะเนี่ยมันคือลิงจมูกใหญ่ ผมจำชื่อไม่ได้มันคือลิงอะไรวะจมูกใหญ่งี้ มีของเปล่าครับ เฮ้ย โยนไม่ได้อีกแล้ว โอ้ my god มีโอกาสที่จะโดนซิลสูง ตาย โชคดีที่มันไปก่อน โอ้แล้วคำพูดมันแต่ละตัวนะไม่ซ้ำกันเลย ผมทิ้งกระบองไว้ไหนแล้วเนี่ย หายากแล้วเนี่ย เส้นทางนี้ไม่ใช่หรอ อยากให้ไอ้หลอดวิ่งนี่มันวิ่งเร็วมากเลยครับ โอ้ย ชิต โอ้โหแล้วดูคำพูดมัน ไอ้ลิงจมูกใหญ่ โอ้ยอยู่ใกล้มาก โอ้ กว่ามันจะไปนี่นานมากเลยนะ โอ้โหแล้วเจ้าตัว ปุ่มกดวิ่งเนี่ยโหลดช้ามากเลยครับเวลาเราใช้เนี่ยหมดเร็วๆเวลาโหลดเนี่ยโอ้โห โอ้ยเชี่ย เชี่ยมากเลย เสียงดังฟังชัดไหมเล่า ดูดิมันโหลดช้ามากเลยนะ มาแล้ว โหเร็วจัดอะ อุ้ยใกล้แล้ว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 เพื่อนๆใกล้แล้ว เธออีกนิด ใกล้แล้วเธอ ไอ้บ้ามันอยู่ข้างหลังผมเองอะ อ๋อ แล้วเล่นสักขนลุกเลยนะ นี่ไง ลิงครับท่านผู้ชมมันคือตุ๊กตาลิง ไอ้นี่มันเป็นลิงจมูกใหญ่ไม่แน่ใจว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้ โอ้ยไปกินกล้วยเหอะ ไอ้เหี้ย หยิบไม่ได้ด้วย ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ เก็บก่อนเก็บก่อน ในนี้มีปะเนี่ย ไม่น่ามีนะ เต็มเร็วๆหน่อยเธอหลอดอะ มันน่าจะมีล็อกเกอร์ไว้ซ่อนเนาะ คงจะดีกว่านี้ โอ้โหดูมันเดินดิ เหี้ยเร็วมากอะ พูดอะไรก่อนเถอะ อ๋อ ไปแล้ว หลอนนะเริ่มหลอนแล้ว วันนี้มายังวะไม่แน่ใจครับไปหมด แต่ละตัวนี้ จะมีคำพูดที่แปลกๆ อุ้ยมาแล้ววะ วิ่งเลยวิ่งเลยวินาทีนี้ หนี ปกติเราวิ่งปกติอย่างเงี้ยมันก็เร็วอยู่แล้วนะแต่มันเร็วกว่าเราครับมันต้องกดสปีดกว่านี้ โอ้ my god ผมหาตัวต่อไปยังไม่เจอเลยนั่นเนี่ย นี่มันเพื่อนทุ่งตัวที่3เลยนะจมูกใหญ่ ที่2ตัวนั่นเนี่ย ที่เล่นก่อนหน้านั้นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันคือภาษาอินโดนะ โอ้ยใกล้มาก ไอ้บ้าเลยอะ บ้ามากด้วย ตอนนี้ ไม่คุ้นชินครับลองเดินไปดูให้หมด ตรงไหนที่เราสงสัยเราจะไปให้หมด เราเดินมา เฮ้ย เฮ้ยชี้แล้วข้างหลัง เออเลาะซอยนี้เลย ใกล้มากครับ เฮ้ยใกล้มาก โน่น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  เฮ้ยฝั่งนู้นมีอีกนี่ว่า เป็นไงล่ะ แค่ร้องทุ่งก็ปวดหัวแล้ว อันนี้มาร้องปากะปิ ปากะปิ ใช่เหรอ นี่เข้าบ้านแม่งมาแน่เลยวะ เอ้ยโหลดผีอย่างนี้แม่งมาแล้วครับ เฮ้ยข้างหลังอุ้ยนู่นนู่นนู่นอีกตัวอีกตัวอุ้ยอีกสามอีกสองตัวเลยนะ เอ้ยเอ้ย โอ้ไปแล้วย้อนกลับไปคืนครับ สองตัวติดกันอย่างนี้ มีโอกาสที่จะชนะสูงแต่ทุกครั้งเนี่ยเวลามันเหลืออันเดียวเนี่ยหายากมากครับ Oh my god Oh my god เหลืออันเดียวครับ ทำไมไม่อยู่ติดกันสามอันเลยวะงกทำไมเนี่ยแล้วอีกอันหนึ่งคือแบบจะหายากมากๆเลยนะ โอ้ย โอ้ข้างหลังครับ ปากะปิ เส้นทางนี้เอามานี่ อยากให้หลอดวิ่งเต็มเร็วๆมันจะได้มีโอกาสรอดมากขึ้นไง โอ้โหเล่นมา2 EP นั้นไม่ชนะเลยนะ EP นี้ดูทรงว่าจะไม่ชนะเหมือนกัน ไอ้ข้างหน้าปะเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าว่ะ เฮ้ยเหี้ยแล้วข้างหลังอ่ะ โอ้ยแย่มากเลย โอ้ยแย่มาก โอ้ยเหี้ย เนี่ยโกงมากเลยครับ คือพวกนี้มันจะวาร์ปตรงไหนก็ได้ มันจะเอามาวาร์ป อย่างเช่นเราวิ่งไปอย่างนี้ป่ะ ปกติมันไล่ข้างหลังใช่ป่ะ พอเราวิ่งมาปั๊บ มันจะเอามาวาร์ปตรงนี้เลยเนี่ยตรงซอยนี้แบบไล่มาเลยครับ คือมันจะโกงแบบนี้คือแบบโอ้โห ไม่แฟร์ ไม่แฟร์สุดๆ เริ่มจะงอนแล้ว ข้างหน้าใช่ป่ะ ข้างหลังวะ โอ้ my god ข้างหน้าวะ เฮ้ยรู้สึกว่าจะอยู่ทางนี้ อีกอันเดียวหายากมากเลยนะ เนี่ย อีกอันเดียวมันหายากมากเลยครับ อีกอันเดียวเองนะ ผมหาไม่เจออ่ะ คือแบบวิ่งไปจนทั่วเลยนะ ไปในที่ที่ผมคิดว่าผมยังไม่ไปนะ ในบ้านหลังนี้ไปแล้วครับ ข้างหน้าปะเนี่ย โอ้ my god ข้างหลังครับ นู่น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 อีกอันเดียว ชนะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ มันยังเหลืออีกเท่าไหร่วะ3ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ยังไงก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ โอ้โห ยากแล้วก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ละตัวนี่มันจะมีคำพูดแปลกๆที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมจะไปแคสตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ